อักษรจีนตัวนี้คนมักที่จะใช้ผิดกัน เพราะว่าเขาออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายเขาต่างกัน สังเกตไหมครับ อักษรด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ขีดเนี่ยต่างกัน 3 ขีด ตัวซ้ายออกเสียงว่าโจ ไม่มีสั้นเตียน水อยู่ด้านซ้าย ตัวขวาก็ออกเสียงโจ แต่มีสั้นเตียน水อยู่ด้านซ้าย ความหมายของสองคำนี้แตกต่างกันยังไง และเมื่อไหร่จะใช้โจด้านซ้าย โจด้านขวา เรามาดูกันเลยครับ อักษรโจที่ไม่มีสั้นเตียน水อยู่ซีกซ้ายสื่อความหมายของเมืองคำว่าโจที่เขียนแบบนี้เนี่ยนะครับ มักที่จะพ่วงท้ายชื่อของหลายๆเมืองทีเดียวที่ประเทศจีน ยกตัวอย่างเช่น ซู州 杭州 福州 กวางโจว แต้จิ๋ว เฉาโจว เป็นต้นครับ
ส่วนคำว่าโจตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกตด้านซ้ายดีๆ จะเห็นว่ามีซันเตียน水อยู่ด้านหน้าค่ะซันเตียน水ก็หมายถึงน้ำนั่นเองนะคะ เราลองมาดูค่ะคำว่าโจตัวนี้ถ้าเป็นขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพื้นแผ่นดินค่ะ ที่มีน้ำล้อมรอบนั่นเอง นั่นก็คือทวีป แต่ถ้าเผื่อเป็นขนาดที่เล็กหน่อย ก็จะเป็นดินดอนหรือว่าสันดอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเราเรียกว่าซันเจียวโจว ทีนี้เรามาดูชื่อทวีปต่างๆกันค่ะ ทวีปที่เราอาศัยอยู่ นั่นก็คือทวีปเอเชีย ออกเสียงว่าย่าโจว ทวีปที่คนชอบไปเที่ยวกันค่ะ นั่นก็คือทวีปยุโรป ออกเสียงว่าโอโจว ส่วนทวีปแอฟริกา เราเรียกว่าเฟโจว ทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ค่ะ เราเรียกว่าเปเหมโจวและหนานเหมโจวคำว่าเป่แปลว่าเหนือค่ะ หนานแปลว่าใต้ ส่วนคำว่าเหมมาจากเหมกัวค่ะ นั่นก็คืออเมริกานั่นเอง เปเหมโจวคืออเมริกาเหนือ หนานเหมโจวคืออเมริกาใต้ โอเชียเนียค่ะ เรียกว่าต้าหยางโจว และแอนตาร์กติกาค่ะ เราเรียกว่าหนานจีโจว หนานจีถ้าแปลตรงตัวเลยนะคะ นั่นก็คือขั้วโลกใต้นั่นเอง หวังว่าทุกคนจะแยกโจวที่ไม่มีซันเตียน水และโจวที่มีซันเตียน水ออกนะคะ ถ้าชอบในความรู้ภาษาจีนดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดบวกกดหัวใจด้านขวาด้วยค่ะ